มาแล้วมาแล้วขอให้ทุกคนรวยๆนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องเพชรกล้าด้วยนะคะทั้งดูใน YouTube แล้วก็ดูใน Facebook นะคะกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะคนละ5กลุ่ม10กลุ่มไปเลยค่ะเลขน้องมาแล้วนะคะ
เลิกดีนะครับในการที่เราจะ หมุนเลข ในการที่เราจะหมุนเลขนะครับเพื่อ
เขาฟันเขียนผิด
ให้ โชคลาภ
ต้องเป็นงวดที่81ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เขาฟันเขียนเป็นงวดที่75วันที่16สิงหา
ครับผม
แป๊บนึงเดี๋ยวแก้ก่อนค่ะ
นะใครเข้ามาแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับครั้งนี้เป็นงวดที่81แล้วนะครับที่เราได้
เขาเขียนผิด ใช่ใช่
ให้โชคลาภผู้คนมานะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับเกือบพันคนเข้ามาแล้วขอบคุณทุกคนที่ รักเรานะครับรักทอฝันรักน้องเพชรกล้านะครับแล้วก็ รักสิ่งดีๆที่พวกเราทำนะครับแล้วเราก็ จะไม่ขอสัญญาและกันแต่จะบอกว่าจะทำเต็มที่เพื่อทุกๆคนนะครับทำเต็มที่เพื่อ
ไม่หลุดเนาะ
ทุกๆคนนะครับทำเต็มที่เพื่อทุกๆคนเนาะสวัสดีคุณอุ๋ยนะครับสวัสดีคุณพนาวันนะครับสวัสดีคุณเฮงเฮงรวยๆสวัสดีคุณสิริพรนะครับสวัสดีเกือบพันท่านแล้วนะครับเกือบพันท่านแล้วนะครับก็วันศุกร์ไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวมาช่วยกันดูเลขปิงปองน้องเพชรกล้านะครับเดี๋ยวมาช่วยกันตีความนะครับว่าน้องเพชรกล้าสื่อถึงอะไรนะครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ย หมุนได้3 4เนาะผมก็ไปซื้อ4 3 4ก็เป็นเลขท้าย3ตัวไปนะครับแต่ว่าคราวนี้สวัสดีทั้งพันกว่าคนแล้ว นะครับสวัสดีทั้งพันกว่าคนแล้ว นะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับใครกดแชร์5แชร์ขอให้ถูกหวยงวดนี้ใครกดแชร์5แชร์ขอให้รวยงวดนี้ นะครับผม
10 ลูกไหมคะโอเคค่ะ กุมารโรกุมารังเพชรก้ายทิลิจิตังมหาลาพังโอมสวาหา
เพชรกล้าขอตรงๆเลยนะลูกนะ
กุมารโรกุมารังเพชรก้ายทิลิจิตังมหาลาพังโอมสวาหา กุมารโรกุมารังเพชรก้ายทิลิจิตังมหาลาพังโอมสวาหา ออกมาแล้วค่ะอย่างรวดเร็วอุ้ยเร็วมากเลยงวดนี้เธออย่ามานะมาอีกแล้วเหรอ พี่เด มันจะศูนย์ทั้งปีไม่ได้นะ
เอาจะไปบอกทำไมเรา
โอ้ยเธอมันจะศูนย์ทั้งปีไม่ได้
แอบเห็นก่อนนี่เขาก็ไปลุ้นกันสิ <laughs> นะครับลูกแรกมาแล้วนะครับ
โอ้ยมันจะศูนย์ทั้งปีไม่ได้นะเอาเฉลยไปเลย
ลูกแรก ครับสวัสดีทั้ง 4,000 ท่านครับผม
มันจะศูนย์ทั้งปีได้ยังไงอะเนาะ
สวัสดีทั้ง 4,000 ท่านครับผมสวัสดีทั้ง 4,000 ท่านนะครับ 4,100 ท่านครับสวัสดีครับ
โอ้ยมันจะศูนย์ทั้งปีเหรอ
ก็ไม่รู้ครับลูกแรกมาแล้วครับลูกแรกมาเลขนี้ครับนะ
โอ้ นี่ปีนี้ออกศูนย์อีกเหรอ ครั้งที่แล้วมันศูนย์อะไรนะศูนย์บนศูนย์ล่าง
ก็เป็น 06กับ 07อ่ะ
ศูนย์อะไรกับศูนย์อะไร 06กับ07อันนี้ศูนย์อีกเหรอ
มันออก70 กับ06ใช่ไหมแล้วมันออก
แต่ศูนย์กับ4คล้ายกันนะคะ
ครับ
ศูนย์อีกแล้วว่า ศูนย์อีกแล้วว่าครั้งที่แล้วน้องให้34มันไม่ดอก304 3443 3003 นะ
ไปเอาเลขท้ายไปเอาเลขท้าย
ใช่แต่ศูนย์ก็ยังมากดไลค์กดแชร์ไปเลยค่ะ
นะครับลูกแรกมาแล้วนะครับสวัสดีทั้ง
ลูกแรก
4,300 ท่านนะครับ
คุณคิดว่าศูนย์มาจะมาศูนย์อะไรคะ ถ้าศูนย์มาจะมาศูนย์อะไรคะ
ขอตัวสแกน
โชว์อันนี้ก่อน
นะครับลูกแรกนะครับผม
พี่เดชถือ อันนี้ลูกแรกนะยังไม่ได้เห็นลูกที่สองนะ
ลูกแรกนะครับ ลูกแรกนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับผม
ศูนย์คล้ายสี่นะคะ
อย่าเพิ่งออกนะครับแล้วก็
แล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ไปให้ขึ้นกระหึ่มกระหึ่มเลยค่ะครั้งที่แล้วหลุดครั้งนี้ต้องเข้าแน่นอนเนาะครั้งที่แล้วหลุดครั้งนี้ต้องเข้าแน่นอนนะคะ
หลายๆ ครับ ครับ ครับ
ศูนย์มันจะเหมือนอะไรได้บ้างโอเคค่ะใส่
นะครับลูกแรกไปแล้วนะครับลูกแรกไปแล้วนะครับ ใครรอลูกที่2อยู่นะครับพอเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทอฝันจะตีความว่าน้องเพชรกล้าสื่อถึงอะไร
อย่าลืมเลขงวดด้วยนะถ้ามันมีเลขศูนย์นำหน้าอย่างเงี้ยอาจจะหมายถึงว่า
หมายความว่าอะไร ใช่ เดี๋ยวเข้าไปดูงวดนั้น
งวดที่1 ถึงงวดที่
ครับ
9นะคะ
อันนี้เป็นใครเป็นลูกเพจประจำเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าหมายความว่าอะไรนะครับผมเอาละ
ค่ะ
เพชรกล้า
กุมาโรกุมารัง
ลูกแรกเป็นเลข 0นะลูกลูกจะเป็นเลขอะไรนะลูกนะตรงๆแม่นๆนะลูกนะ
เพชรจ้าอิทิมิทิตังมหาราพังอมสวาหา โยโรบุน โยโรบุน
เพชรกล้าตรงๆเลยนะลูกนะ
หกควอนเนซอ ทังชอมเม ออกมาแล้วค่ะ
รู้แล้วเห็นแล้ว ปิดไปก่อน อ่ะ
แล้วครั้งที่แล้วถ้ามันออกครั้งที่แล้วมันก็ตรงๆเลยสิ เนาะ
คือ ผมอยากจะกรี๊ดเลยครับเพราะว่า มี ลูกเพจประจำมา inbox เข้ามาบอกว่าเขาชอบเลขนี้ซึ่งผมก็ชอบเลขนี้ด้วย ผมชอบเลขนี้ด้วยแล้วก็มันเป็นเลขงวดด้วยนะครับมันเป็นเลขงวดด้วยแล้วก็
เลขงวดที่แล้วเลขงวดนี้ อ๋อ
ถ้าผมสายตาไม่ผิดนะครับ สวัสดีทั้ง 5,400 ท่านนะครับใครอยากเห็นลูกที่2ของหัวใจหน่อยครับผมใครอยากเห็นลูกที่2ของหัวใจหน่อยครับแต่ว่าผมเป็นคน
เสร็จแล้วนะคะ
เอาละ
พร้อมจะดูลูกที่สองแล้ว
มีคนชอบเลขนี้เหมือนผมเลยนะครับอ่ะ หัวใจมาเลยครับผมลูกที่2คือเลข นี้ครับ วันเพ็ญเดือน12นะวันที่8วันลอยกระทง วันที่8มันเกิดทอฝันวันที่8มันเกิดพี่เดย์วันที่8มันเกิดเพชรกล้า
อ่ะ
นะ
ค่ะ
อ่ะแคปไว้ครับผมแคปไว้นะครับเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออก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 นะครับน้องหมายความว่าอะไรน้องหมายความว่าอะไรเลขนี้น้องหมายความว่าอะไร นะ
มันไม่ใช่บอกว่าลูกแรก0ลูกที่28ถ้ามันไม่ได้ออกงวดที่8มาจะออกงวดที่แล้วคืองวดที่80ออกซ้ำค่ะเลข06หรือ07มาอีกรอบนึงค่ะ
เลขนี้
น้องกำลังจะบอกงี้หรือเปล่าเพราะว่าเลข0880หมายถึงให้ไปดูงวดที่8ก็ได้หรือไปดูงวดที่แล้วก็คืองวดที่80ก็ได้นะคะ
นั่นน่ะสิ
งวดที่ 80ออก06อาจจะเป็น09
อืม
06แล้วก็07มาซ้ำ ถ้าออกซ้ำ นั่นแหละก็ไม่มีใครถูกเพราะว่าถ้าออก06อีกก็จะหมายถึงว่าออก06 3งวดซ้อน ก็เป็นไม่ได้พอฝันเขียนแล้วค่ะ
อืมงั้นเขียนไปเลย
เขียนค่ะ
พี่เห็นด้วย
หวยมันกวนตีนค่ะทุกคน
<laughs> ออกบางทีมันก็มีพลิกกันบ้างนะครับมันมีโอกาสออกได้นะครับมันมีโอกาสออกได้เนาะเพราะฉะนั้น
อ่ะ 08ไปดูงวดที่8เดี๋ยวให้ดูงวดที่8แล้วก็ดูงวดที่80ใครว่าออกงวดออกตามเลขงวดที่ 8 ใครว่าออกตามงวดที่8หรืองวดที่80ค่ะขอโหวตหน่อยว่าปิงปองน้องเพชรก้างวดนี้จะหมายถึงเลขบนกระดานนั้นนะคะไปดูพี่เดจับ
โอ้ย6,000 คนยังอยู่เลยอะนะครับ อ่า
หรือจะออกเลขงวดที่8ค่ะเดี๋ยวให้ดูงวดที่8กับงวดที่80ถ้าออกงวดที่80ถ้าออกงวดที่80อีกรอบนึงก็แสดงว่ามันออก06เลขเดิมค่ะ พี่เดเป็นไม่ได้ออก06เลขเดิม คือลอตเตอรี่อะหวยอากาศจะให้คนด่า
อยากมีกระแส <laughs> นะครับ
อยากมีกระแส โรคจิตไงออกเลข06เดิมแน่เลย
ตามนั่นแหละครับตามที่ทอฝันอธิบายนะครับตอนที่ทอฝันอธิบายนะครับก็ เราให้เป็นแนวทางครับเราให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อ
โชว์เลยค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผมเอาละครับเลขสรุปนะครับได้ดังนี้ครับ ปึ้ง
เลขปิงปองก่อนนะคะ0880ค่ะเลขสรุปตามนี้ค่ะมีดาวสังเกตดาวไว้เองนะคะทอฝันไม่บอกแต่ว่าดาวตัวไหนเดี๋ยวเลขจะเคลื่อนไปมากกว่านี้แถวบนซื้อทั้งหมดเลยค่ะ แถวบนซื้อทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าแถวบนคือรันศูนย์ค่ะรันศูนย์ค่ะศูนย์มันมาทั้งปี
บนซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดเลยนะครับ
งวดนี้อาจจะ อีกรอบนึงให้กวนตีนคนเล่นกวนตีนคนเล่นพอฝันบอกแล้วบอกอีกนะคะ บอกแล้วบอกอีกนะคะ เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยงวดที่แล้ว เพราะกระดานเราเขียนเหมือนกับงวดที่แล้วเลยกระดาน
ครับ
นะคะ80 30อย่าทิ้งค่ะถ้าใครชอบเลขเบิ้ลเล่น88 33แต่ว่าทอฝันมีเขียน33เพราะ88ออกจะออกบ่อยมากกว่าแล้ว85ไปได้ความฝันของพ่อทอฝันฝันเมื่อคืนนี้เองฝันถึง 8558แล้วก่อนนั้นเขาก็ฝันแม่นฝันเห็นเลข15ก็ออก
ครับ ครับ ครับ
15แต่ไม่ได้ออกในงวดที่ฝัน
ครับ
กระโดดหน่ออีกงวดนึงนะคะ
ครับ
แล้วพวกนี้จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้8118ก็คือเลขงวดก็คือ08 08ก็คือหมายถึง0ตัวเดียวเอ้ยหมายถึง8ตัวเดียว
ครับ
8ตัวเดียวก็คือ8 1ตัว8 1 8 1 1 8 1 8ตัว1 8ตัว8 1ตัว
แต่ตัวเดียวอะครับ
8ตัวเดียวก็คือนะไม่มีเลขอื่นนะคะหรือไปดูงวดที่8งวดที่8นะคะปิงปองเป็น33ปิงปองเป็น33แล้วก็ปิงปองเป็น82แล้วก็33ตีความเป็น88
ครับ
82ตีความเป็น85ตรงนี้นะคะคืองวดที่8ไอ4ตัวเนี้ยนะคะดูนิ้วนะคะคืองวดที่8งวดที่8พอเราหมุนได้เลข8ใช่ไหมคะ08คือไปดูงวดที่8 นะคะตรงนี้นะคะ โอเคนะคะแล้วก็81ก็คือ81ตัวแล้วก็80ก็คือเป็นปิงปองที่หมุนได้8008แล้วก็กลับด้วยนะคะ30จริงๆเราหมุนได้08ทำไมเราเขียน880วะ นะคะไม่เป็นไรกลับนะกลับบางทีน้องอาจจะให้กลับก็ได้นะคะ
ครับ ครับผม
โอเคนะคะ
โอเคนะครับ
แป๊บหนึ่งนะถือค้างไว้ก่อนนะคะ ถือค้างไว้ก่อนนะคะ
ครับ แคปไว้นะครับผมแคปไว้นะแคปไว้นะ
แคปไว้นะคะเดี๋ยวขอทอฟันเช็คช่วยอีกรอบหนึ่งใครออกไปก่อนไม่ให้กำลังใจทอฝันนี่ก็เสียใจด้วยนะคะ น่าจะตามนั้นแหละคงไม่ต้องเยอะละ
ตามนี้ครับนะครับตามนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับใน <coughs> การหมุนปิงปองครั้งที่81นะครับงวดที่81นี้แล้วนะครับผมที่เราให้โชคลาภผู้คนนะครับไปที่หน้าน้องเลยครับไปที่หน้าน้องเลย แคปไว้นะครับผมแคปไว้นะ
ขอยเข้านะ เขาบอกว่า48ไปไหน48ไปไหน ก็ไม่ได้เขียนนะคะ 48
ไม่ได้เขียนถ้าใครชอบก็ซื้อครับผมก็ซื้อลอตเตอรี่นะ
อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ก็ได้แป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs>
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดีแล้วที่ทักมา4884นะคะมันจะเยอะไปไง เขียน48หรือ84ดี 48 48นะคะแป๊บหนึ่ง
48ดีกว่าครับ ครับ ครับ
ใครขอบคุณค่ะที่ช่วยกันวิเคราะห์ แต่หวังว่าคงไม่ได้ออกงวดที่84 84มันไม่มีอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะ
แคปไว้นะครับกับลูกปิงปองด้วยครับ
ไม่เรารู้อะไรมาเมื่อกี้แอบดูอะปิงปองงวดที่48อะก็มี06ค่ะ
ครับผม
งวดที่48นะคะมี06แล้วก็03ค่ะ
ครับ
มันอยู่ในนี้อยู่แล้วทอฝันก็เลยไม่ได้โชว์เลยเพิ่ม
ครับ
นะคะ น่าแปลกมากงวดที่48เมื่อกี้ออกไปแอบดูนะคะเพราะหมุนได้08อะไรไม่ถึงไปดูงวดที่8ไปดูงวดที่80หรือไปดูงวดที่48เลขมันเยอะนะคะแต่งวดที่84เรายังหมุนไม่ถึงเนาะนะคะอันนี้คือดูงวดที่48ปิงปองเป็น
ครับ
มี คือปิงปองเป็นมี03กับ06บอกแค่นี้พอ
ครับผม
มันก็จะอยู่ในนี้ค่ะงวดนี้เลขเยอะหน่อยทั้งที่หมุนปิงปองได้แต่ว่า เรานะคะ เราซื้อตามที่เราดาวเอาไว้เฉยๆหรือไปซื้อนอกที่เราดาวไว้ก็ได้นะคะขอให้โชคดีร่ำรวยนะคะทุกคน
ครับขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีนะ
แล้วอย่าลืมนะคะ ขอโทษมือไปถูก กดอะไรไว้นะคะรูด89ประตูเลยค่ะโอเคค่ะวิ่งไปเลยค่ะรูด89ประตูถ้ามีทุนนะคะวิ่งศูนย์ไปเลยค่ะ20ประตูค่ะ วิ่งศูนย์ไปเลยค่ะ
ครับอันนี้เราพูดเล่นนะครับเราไปซื้อ ลอตเตอรี่ตามนี้นะครับที่เราได้ให้ไว้นะครับผม
โอเคค่ะงวดที่แล้ว หลุดไปพลาดไปงวดนี้ขอแก้ตัวใหม่นะคะ ขอให้มันทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วกันนะคะเพราะพี่เดชอธิษฐานจิตเสมอว่าอยากให้น้องเพชรกล้านะคะ
ครับ
ให้ทั้งบนทั้งล่างเธอไม่ต้องมาทวงฉันเยอะ0440ไปไหนก็ไม่เขียนละค่ะเพราะมันเป็นลูกแรกนะลูกแรกก็คือ
ตามนั้นแหละครับผม
ไปซื้อเอาเองนะไปจับที่กระดานนี้หน่อย
ตามนั้นนะครับตามนั้นเลยนะครับผม
อ่ะ ใครจะไปซื้อกระดานนี้ได้83อีกตัวหนึ่งมันจะเยอะเกินไป
แล้วอยู่ในกระดานนี่แหละครับ <laughs> บางคนก็มีทริคแต่ละทริคแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับผมก็ตามนั้นนะครับตามนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอทุกคนโชคดี
อ่ะ
ตัวกระดิ่งไปไหนจริงๆ
แต่จริงๆ38338ออกบ่อยนะคะใครจะซื้อกันก็ได้นะคะ
ครับ
8338ออกบ่อยนะคะแต่ทอฝันไม่เขียนนะคะ
ครับผม
ใครจะถูก83หรือ43หรือ84นะคะก็ยินดีด้วยนะคะ
ครับผมครับผม
หรือใครจะซื้อตามทอฝันก็ได้แต่ทอฝันตังหงิดตังหงิดว่างวดที่แล้วมันจะออกซ้ำนะคะ
ครับ
ถ้างวดที่แล้วออกซ้ำเท่ากับว่าออก06 3งวดซ้อนค่ะ
ครับผม มาครับเดี๋ยวปิดที่หน้าน้องเลยนะครับปิดที่หน้าน้องเลยนะครับก็ขอให้
โอเคค่ะ
งวดนี้ทุกคนโชคดีนะครับผม
เลือกซื้อเองนะ
นะ ทุกคนโชคดีนะ capture หน้าจอไว้เลยนะ cap เลยนะครับผม โชคดีนะคร
โอเคค่ะรวยัรวยรวยเฮงเฮงเฮงค่ะรวยยกเพจนะคะ
บ